นี้ก็จะออกไปข้างนอกเนาะไปช่วยเพื่อนสหธรรมิกด้วยกันนี่แหละวัดในบ้าน
ครับ ครับ ครับ
เขาจะยกกุฏิเจ้าอาวาสเนาะยกกุฏิเจ้าอาวาส
ครับ นี่นะครับหลวงปู่แล้ว อ่ะ ฉันข้าววันละกี่มื้อครับ
ปู่ ก็พูดมาตลอดว่าปู่ฉันมื้อเดียวนะฉันมื้อเดียว
ครับ
ฉันมื้อเดียว
ครับ มีข้อคอรหานินทาหลวงปู่บ้างไหมที่นี่ครับ
อ๋อถามว่ามีไหมมันก็มีอยู่แล้วแหละเนาะมันก็มีอยู่แล้วแหละคน100
ครับ
คนจะไม่ให้รักเราหมด100 คนเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ ข้อมาหาอะไรที่ปู่แบบหรือขันติเอาไม่พูดไม่ตอบ
ปู่บางทีไม่พูดไม่ตอบแต่ถามเอาตัวต่อตัวเลยไง
ครับ
คนไหนว่าเรามันจริงมันเท็จก็เนาะเจอหน้าก็ถามว่าตรงๆเลยไง
ถามตรงๆเลย
ใช่ตรงๆเลย
แล้วเขาได้เขาตอบไหมหรือเขา
เขาก็สั่นไงเขาก็กลัวไงเขาก็ปัดนู่นปัดนี่ทำไปทำมา
อ่า อ่า